ครับ เราก็มาสู่หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่สอง นั่นก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ สำหรับรูปแบบของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ย เราจะเรียกเป็นประเภทก็ได้นะครับ มันจะแบ่งด้วยกันสองรูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นลักษณะของอาอาหารสินค้าหัตถกรรม หรือเรียกอย่างว่าผลิตภัณฑ์ทางกายภาพนั่นเอง ก็คือสิ่งที่เราจับต้องได้ เราทานได้เราใช้ได้นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ทางกายภาพเนี้ยเยอะมากนะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อหัวข้อสักครู่นี้นะครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารก็เยอะ ผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้ก็เยอะ แต่ถ้าเป็นสำหรับผมนะครับ ผมจะชอบผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นอาหารเครื่องดื่ม เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันมีความรู้สึกว่ามันซึมซับได้ถึงความเป็นชุมชน ความเป็นพื้นที่ท้องถิ่นนั้นได้เป็นอย่างดี อย่างเช่น อ่า อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ เรื่องปลาร้าสับ มันเล่าเรื่องได้นะครับ แต่ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ มันคือของใช้อะครับ มันก็จะได้ในการที่เราถือโชว์ ในการใช้สอยทั่วๆไปนะครับ มันอาจจะ อาจจะเข้าถึงค่อนข้างยาก แต่ก็มีเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเครื่องใช้หัตถกรรมต่างๆ สินค้าต่างๆ ที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ อย่างเช่นตะกร้าสานที่กำลังกลับมาฮิตในปัจจุบันนี้ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าทางกายภาพที่เป็นอาหารเนี่ย มันก็จะเก็บรักษายาก พอเก็บรักษายากปุ๊บแน่นอนครับ มันเกิดความเสียหาย มันก็จะทำส่งผลต่อต้นทุนที่เราจะต้องเสียหายไป เสียไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการ การที่เราจะทำผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างแรกเลยนะครับ ต้องคิดก่อนว่าเราอยากทำเป็นแบบผลิตภัณฑ์ทางกายภาพ จะเป็นลักษณะของข้าวของเครื่องใช้ที่สามารถเก็บได้นาน หรือจะเป็นอาหารเครื่องดื่มที่มันเก็บได้ไม่นาน อาจจะนานในระยะหนึ่งนะครับ แต่มันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นได้ ก็คือมีความเสี่ยงนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอาหารไม่ดีนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ชุมชนของเราว่าชุมชนของเราเน้นเป็นสินค้าในลักษณะใดรูปแบบใดนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองนะครับ ที่เป็นผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางบริการ ถ้าพูดหัวข้อนี้จะให้นึกถึงการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะการท่องเที่ยวจะมีการบริการแฝงอยู่ในอยู่ในนั้นด้วย การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ตอนนี้กำลังฮิตและดังมาก หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่า การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กับการท่องเที่ยวทั่วไปแตกต่างกันยังไงนะครับ การท่องเที่ยวทั่วไปก็คือการที่เราเดินทางจากที่ใดที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง โดยที่เราไปท่องเที่ยวชั่วคราวนะครับ แล้วก็ พอท่องเที่ยวเสร็จก็กลับบ้าน จะเป็นระยะสั้นระยะยาวก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ จะเป็นลักษณะที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในชุมชน ในแหล่งท่องเที่ยวนั้น และมีโอกาสได้ มีส่วนร่วมกับชุมชน อย่างเช่น การท่องเที่ยวโดยชุมชน ที่นักท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปเที่ยวชุมชน ได้เรียนรู้ภูมิปัญญา ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชน และยังได้ฝึกทำอาหารพื้นถิ่นในชุมชนด้วย ได้เรียนรู้การทำนา เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่คือกิจกรรมการท่องเที่ยว ที่ต้องแฝงไว้ใน การท่องเที่ยวชุมชน แฝงไว้ในผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ทางการบริการ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จะมุ่งเน้นให้นักท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์การท่องเที่ยวมากที่สุด และนักท่องเที่ยวได้อินได้มีความรู้สึกคล้อยตามกับชุมชน ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งชาวบ้านในชุมชน ทั้งภูมิปัญญา ทั้งเรื่องของ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่สะท้อนให้เห็น ความลึกซึ้ง ความเข้าใจของคนโบราณ การดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยว ค่อนข้างที่จะมีส่วนเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ชุมชน เมื่อเราวางแผนแล้วนะครับ ว่าเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์ชุมชนในรูปแบบใด ต่อไปเราก็ต้องคิดด้วยว่า แล้วจะขายที่ไหน ถ้าเราขายชุมชนแน่นอน เราก็อยู่แค่ในพื้นที่ คนที่มาในชุมชน หรือคนในชุมชนเองซื้อ นักท่องเที่ยวอาจจะน้อย แต่ถ้าเราวางแผนให้ดีนะครับ สินค้าของเราเป็นสินค้าที่สามารถไปอยู่ในร้านของฝาก ประจำจังหวัด ประจำตำบล หรือสามารถเข้าไปอยู่ในศูนย์การท่องเที่ยว หรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้า ถ้ามีช่องทางไปได้ จะดีมากเลยครับ มันจะส่งเสริมให้เราสามารถขายได้ง่าย สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความมั่นคงให้กับสินค้าได้ เห็นไหมครับว่าแค่รูปแบบของผลิตภัณฑ์ชุมชน ถ้าเลือกผิด เราก็อาจจะขายยาก แต่ถ้าเราเลือกถูก ตลาดเราก็จะไปได้กว้างนะครับ นี่ยังไม่ได้พูดรวมถึงการส่งออกต่างประเทศนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีเยอะแยะมากมายสินค้าหลายประเภทที่นำออกส่งสู่ต่างประเทศนะครับ แต่ที่เรากล่าวเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนี้นะครับ เราจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เน้นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นโอท็อปเหลือก็ตามที่ชาวบ้านได้ร่วมมือกันช่วยกันทำเพื่อส่งเสริมรายได้กระจายรายได้ให้กับชุมชนและทุกคนได้มีงานทำสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ เห็นไหมครับว่ารูปแบบของผลิตภัณฑ์ชุมชนสำคัญมาก สำหรับผมแล้วเนี่ย ได้ช่วยชาวบ้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางกายภาพเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าสับจะเป็น ขนมกงนะครับ แกงปลา แกงส้มยวน เยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งไวน์นะครับ ไวน์อ้อยนะครับ ที่มาจากตำบลหนองตอกยา อันนี้ก็เป็นเตรียมที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ครับของชุมชนของหนองตอกยากำลังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบคุณภาพขอ จดทะเบียน ออ ยออะไรต่างๆมากมาย เห็นไหมครับว่าถ้าเรื่องเลือกถูกตั้งแต่แรก เราจะมีช่องทางในการทำที่ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะครับว่าเราจะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ทางกายภาพ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ทางการบริการ ที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการบริการเนี่ยเพราะว่าบางชุมชนเนี่ยเขาไม่มีผลิตภัณฑ์สินค้า แต่เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ พอจะนึกออกไหมฮะหลายอย่าง แต่แหล่งท่องเที่ยวนั้นก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่ นักท่องเที่ยวจะต้องซื้อ อย่างเช่นภูทับเบิก สมัยนั้นก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรมาขายมากมาย มีแต่อะไรครับกะหล่ำ มีแต่อะไรครับสตรอเบอรี่ นั่นก็คือการให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเก็บกินสด แล้วเก็บค่าเช่า แต่สมัยนี้มีหมดแล้วครับ เอาสตรอเบอรี่มาแปรรูป เอานู่นเอานู่นเอานี่มาแปรรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันกะหล่ำก็ยังคงเป็นสินค้าที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต้องเข้าไปเด็ดเข้าไปเก็บเอง นี่ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ประเภทหนึ่ง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ และที่สำคัญคือเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวแบบเหนือเมฆ คืออะไรครับ เราอยู่สุดดอยเลยอยู่สุดสูงเลย มองเห็นเมฆลอยต่างๆ นี่คือสิ่งที่มันแฝงไว้ในชุมชนที่แต่ละชุมชนเฉพาะมาก แต่ละที่มีไม่เหมือนกัน กาญจนบุรีก็จะมีป่าค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะ มีป่าชุมชนก็เยอะ ป่าธรรมชาติก็เยอะ สัตว์ป่าก็เยอะนะครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างที่จะหลากหลาย และผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนเนี่ยหลากหลายมากครับ หลากหลายมาก แต่เมื่อไหร่ที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆหลายๆหลายๆ ตัวนะครับ ซึ่งคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นโอกาสขายก็จะยาก ดังนั้นการที่เราย้อนกลับมาในชุมชน มาศึกษาศักยภาพ มาศึกษาความเป็นมาของชุมชนว่าเรามีอะไรเด่น มีอะไรดี อย่างเช่นในเมืองกาญเราก็จะมีตำบลหนึ่งตำบลลิ้นช้างนะครับ ที่เขาจะพยายามส่งเสริมเรื่องของแกงส้มยวน ก็เมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้เป็นอาหารประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้ขึ้นชื่อเป็นอาหารประจำจังหวัดนะครับ เป็นแกงส้มยวน ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชน ที่ช่วยผลักดันให้คนภายนอก ลูกค้านักท่องเที่ยว ทุกกลุ่มได้รู้จักแกงส้มยวน